Oh no, oh no, oh no, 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 no.
มา อ่ะสวัสดีครับก่อนกลินสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆทีนึง สวัสดีค่ะ โอ้ตามองแต่ของเล่นเนาะ อ่ะไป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  ไปเล่นของเล่นไปลูกไป โอเค นี่ทำโพยไว้เลยนะเรียบเรียงเรื่องราวมาอย่างดีจริงๆเมื่อวานตอนกลางคืนอะ ลองอัดแล้วทีนึงแต่แบบกลินกวนมากเลยอะแล้วพี่เล้งก็ไปอาบน้ำแบบไม่มีคนช่วยดูลูกมันก็เลยแบบวุ่นวายเปิดเพลงเสียงดังแบบสนั่นอะไรไปหมดแล้วก็เล่าวกวนวกวนมากเหมือนคนไม่มีสติมันกลางคืนด้วยแหละเล่าไปก็หลอนไปเนาะผวาผวาก็เลยแบบไม่ค่อยได้เรื่องได้ราววันนี้ก็เลยมาเล่ากลางวันดีกว่าตามที่สัญญาว่าจะมาเล่าเรื่องกูคูคู กูคูคู เราจะไม่พูดคำว่า ในบ้านนะ เดี๋ยวลูกจะจำไปเห็นแต่งตัวอย่างนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าฮิปฮอปเลยนะเชียงคานยังหนาวอยู่นะคะมาเที่ยวกันได้ค่ะหนาวจริงๆเฮ้ยหนาวทุกวัน ขนาดนี้ตอนนี้น่าจะแบบ10 โมงแล้วนะเนี่ยก็ยังหนาวยังหนาวอยู่เลยแดดเห็นแดดไหม แดดแรงนะแต่ก็ยังหนาว โอเคเรื่องมันก็จะเริ่มจากที่ว่ามีคุณยายคนนึงเนี่ยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับป้าม้าแนนที่กรุงเทพอะนะ เขาเพิ่งเสีย เขาค่อนข้างจะสนิทกับที่บ้านแนนเลยแหละ สนิทกับทั้งบ้านแม่แนนแล้วก็ บ้านของเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับบ้านของน้าแนนด้วยอีกหลังนึงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็คือจะไปมาหาสู่กันแบบทุกวันมาเล่นกับหลานมากินข้าวบ้างตามเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็เจอหน้าได้คุยกันทุกวันแหละแล้ว คุณยายเขาก็เสียกระทันหัน ด้วยที่แบบว่าอยู่ดีๆก็ อาเจียนเป็นเลือดเยอะมากจนต้องแบบให้ ambulance อะมารับไปที่โรงพยาบาล แล้วปรากฏว่าวันที่แกไปโรงพยาบาลอะ ม้าแนนอะก็ไป check up สุขภาพที่โรงพยาบาลนั้นเหมือนกันพอดีแล้วก็ได้เจอกับคนที่มาส่งใช่ไหมแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นคุณยายคนเนี้ยแม่ก็รีบไปเยี่ยมที่ ICU เลยสรุปว่า คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือแบบน่าจะแบบ ไม่ไหวแล้วให้ญาติญาติมาเยี่ยมมาทำใจอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่นั้นก็แบบยังคิดว่ามีความหวังนะอะไรเงี้ยเพราะแม่นั้นก็เคยเป็นมะเร็งใช่ป่ะแต่ก็รักษาหายอะไรเงี้ย ก็ไปให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละแม่นั้นก็แบบเดี๋ยวอีกวันสองวันอาจจะมาเยี่ยมใหม่นะ ก็พอดีช่วงนั้นน่ะนั้นกลับกรุงเทพด้วยม้าก็อยากเล่นกับกลินอะไรเงี้ยนะแล้วก็ยุ่งๆก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมปรากฏว่าแกเสียวันนี้เลยคือพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปใช่ปะแล้วทีเนี้ยเขาก็ทำศพไม่ได้เพราะว่าที่บ้านเขาเป็นคนจีนแล้วใน1 ปีอ่ะเขาไม่ให้มีงานศพ2 ศพรู้สึกว่าเหมือนกับจะมี น้องชายหรือน้องสาวเขาอะไรเนี่ยแหละเสียไปแล้ว1คนซึ่งเป็นในปีเดียวกันเลยคุณยายเขาเสียประมาณ นันจำวันที่ไม่ได้นะ แต่ช่วงเลยกลางๆเดือนมาหน่อยแล้วอะของเดือนธันวาเขาก็เลยจะเก็บศพไว้ก่อนแล้วก็มาจัดหลังปีใหม่ใช่ไหมทำพิธีหลังปีใหม่มันจะได้แบบเป็นคนละปีโอเค เรื่องนี้ก็จบไปทีนี้มันก็ตัดมาที่ว่าที่บ้านแนนเนี่ยป้าหมากับพวกน้าญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยเขาอ่ะจะชอบมาเที่ยวเชียงคานกันคือเขาจะมากันทุกปีเลยเพราะว่ามันจะหนาวใช่ไหมปลายปีเหมือนคนกรุงเทพนะก็อยากแบบอุ้ยมาสัมผัสอากาศหนาวที่เชียงคานอะไรเงี้ยโอ้ปีนี้ก็หนาวจริงหนาวแบบหนาวสุดยอดจนทุกวันนี้ก็ยังหนาวอยู่ คราวนี้เขาก็มากันทุกปีแหละก็จะมาแบบ10กว่าคนก็แล้วแต่ว่าใครว่างไม่ว่างก็ผัดเวียนกันไปแบบว่ามีสมาชิกคนนู้นคนนี้ผัดบ้านกันมาจำได้ว่าเป็นวันที่29ทุกคนมาถึงปุ๊บก็โอเคเข้าบ้านก็มีหลานๆมาเด็กๆอู้ก็เล่นกันสนุกสนานมากกลินก็ขนของเล่นออกมาให้แบบพี่ๆเล่นเขาเป็นน้องเล็กเนาะทุกคนก็แบบว่าอู้สนุกเล่นกับน้องโออะไรอย่างเงี้ย พอคืนนั้นเนี่ยตกกลางคืนอ่ะกลินก็ร้องแบบ เหมือนหลับไม่สนิทอะร้องแบบ <laughs> เหมือนฝันร้ายตื่นขึ้นมาร้องร้องหยุดหยุดร้องร้องหยุดหยุดแต่ก็ไม่ได้มากนางก็พยายามอุ้มลูกปลอบว่าไม่เป็นไรนะลูกนอนนะอะไรอย่างนี้ก็กล่อมจนเขาหลับไปนางก็คิดว่าสงสัยแบบเด็กๆแบบมากันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเล่นกันเยอะสนุกเลยเก็บไปฝันคงแบบผจญภัยมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนฝันก็ไม่อะไร เหตุการณ์มันก็ผ่านไปทุกคนก็มีความสุข happy ดีจนเลยวันเขาดาวเลยอะไรไปกลินเนี่ย ร้องทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยแต่จะตื่นมาร้องทุกวันปกติกลินจะเป็นเด็กที่นอนหลับยาวใช่ไหมแต่เนี่ยจะตื่นมาร้องทุกวันและที่มันแปลกอ่ะคือเขาจะตื่นมาร้องช่วงประมาณเวลาตีสอง คือเวลาลูกร้องอ่ะแนนก็จะหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูว่าแบบโอ๊ยกี่โมงแล้วคือเราง่วงใช่ป่ะมันจะเช้าแล้วยังอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นว่ามันจะเป็นช่วงตีสองตลอดเวลาตีสองตีสองสิบนาทีตีสองสิบห้าอะไรช่วงเนี้ยคือหลังช่วงตีสองอ่ะต้องเป็นตีสองอ่ะไม่รู้ทำไมจะร้องแต่นั้นก็ยังไม่คิดอะไรอ่ะก็คิดว่าคงเล่นเยอะมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคืนทุกคืนไอเราก็เหนื่อยก็อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะกินนมเลยลูกกินนมมานี่มามีเอาหลอดให้หลอดจมใช่ไหมมาเร็ว มามีช่วยกลินชอบกินนมอันนี้มากเลยนะดีน่างาดำต้องเข้าแล้วนะ <laughs> อ่ะลูกอ่ะ ไปนั่งกินนมเล่นของเล่นนะนี่ โอเคเล่าต่อ แล้วทีนี้พอหลังปีใหม่เนี่ยสมาชิกที่มานะเขาก็ค่อยๆทยอยกันกลับใช่ไหมที่เหลือกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นป๊ากับม้าแนนแล้วก็เป็นเซเวียเซเวียก็คือหลานสาวของแนนนะแต่คือพ่อแม่เขากลับไปก่อนเพราะว่าต้องไปทำงานไงเซเวียก็อยู่เล่นกับกลินอะไรเงี้ยเซเวียกลางคืนอ่ะก็เหมือนก็นอนเหมือนนอนหลับไม่สนิทอ่ะก็แบบร้องบ้างอะไรบ้างแบบงอแงอะไรอย่างเงี้ยมานั่นก็บอกว่าคงแบบผิดที่เขาก็เลยร้องบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้คิดอะไร จนป้ามานั่นกลับโอเคทุกคนก็กลับกันไปประมาณ อีก1 หรือ 2 วันนั้นเนี่ยไม่แน่ใจ ระหว่างนั้นกลินก็ยังร้องอยู่นะนั่นก็เริ่มแบบ เฮ้ยทุกคนก็กลับไปแล้วกลินก็ไม่ได้เล่นแบบบูล้างผลาญอะไรขนาดนั้นอะทำไมยังร้องอยู่วะอ๋อแนนลืมเล่าแนนขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงอุตส่าห์จดโพยเรียบเรียงไว้แล้วนะเนี่ย ก็ยังเล่าข้ามไปข้ามมากลินนั่งตรงนี้นะ อ่ะทีนี้เล่าต่อ ที่ว่าจะย้อนกลับไปใช่ไหมก็คือเรื่องของคุณยายที่เสียเนี่ย ปรากฏว่าพอหลังปีใหม่อ่ะทางญาติเขาก็จัดงานเลยเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากเก็บไว้นานใช่ปะก็กลายเป็นว่าแม่แนนอ่ะก็จะกลับไปไม่ทันวันเผา คราวนี้มาม่าก็เลยบอกว่า เนี่ยวันเนี้ยยายพาจะเผานะมาขอธูปอันนึงมาจะเอาไปจุดแบบไหว้เหมือนส่งจิตไปว่าแบบขอให้ไปสบายนะแบบไปส่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ให้ธูปไปแกก็เอาธูปดอกนึงแกก็ไปไหว้แล้วแกก็ไปปักไว้ตรงไหนคือตอนแรกนั้นก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้ก็คือจบไปนะอ่ะตัดกลับมาที่ว่า พอทุกคนกลับไปหมดแล้วปุ๊บ ประมาณ2 วัน คืนนี้มันเป็นคืนพีคเลยเว้ย ซึ่ง มันเป็นคืนที่เป็นวันโกน เป็นตี 2ของวันโกนก็เหมือนเป็นเช้าตรู่ของวันโกนอะ กลินอะอยู่ดีๆอะ ตอนแรกเขาก็เริ่มมีอาการแบบ อุดนิดอุดนิดเหมือนฝันร้ายอะหลับตาแล้วก็แบบร้องแบบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยร้องแบบขึ้นมาเรียกแนนก็โอเคเอาเขามาอุ้มปอบนู่นนี่นั่นแบบอ่ะหลับไปสักพักนึงร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ย 2-3 รอบแนนก็อุ้มปอบอุ้มปอบอ่ะทีนี้เห็นว่าเหมือนลูกหลับสนิทแล้วจริงๆก็จับเขานอนใช่ป่ะ พอจับเขานอนปุ๊บคราวนี้ก็เอนตัวนอนแล้วนก็แบบโอ๊ยเพลียจังเลยก็หลับตา ไม่ถึง5 วินาทีอ่ะ นั้นได้ยินเสียงดัง ปึ้ง เหมือนคนเคาะหัวเตียงอ่ะเสียงแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเจ็บอ่ะก็คือเสียงแบบเคาะแรงอ่ะเพราะเราก็เพิ่งหลับตาใช่ป่ะเราก็ยังไม่ได้หลับ นั่นลุกขึ้นมาแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนแล้วก็หันไปหาพี่เล้งคือในใจตอนนั้นอะโมโหว่าแบบทำอะไรวะเสียงดังลูกยิ่งร้องร้องอยู่กว่าจะเอาหลับได้คือแบบเราเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เลยหันไปแบบแล้วก็เหมือนเหวี่ยงใส่พี่เล้งนิดนึงว่าแบบ เสียงอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เล้งอะก็ตอบแนนกลับมาว่า อ๋อฉันเคาะกำแพงเองแหละจะดูว่ากำแพงอะมันอยู่ตรงไหนกลัวลูกอะลุกขึ้นมาร้องแล้วก็แบบคือนางอะพอร้องนางก็จะแบบว่าฟาดงวงฟาดงาอย่างเงี้ยนึกออกปะหมุนไปหมุนมาเด็กอะก็กลัวว่าเดี๋ยวหัวจะไปกระแทกกับกำแพงอะไรเงี้ยนางก็แบบโอเคโอเคเข้าใจได้ก็ไม่อะไรก็แยกย้ายกันนอน พอนอนไปอีก20 นาทีได้มั้งคราวเนี้ยกลินร้องแบบ โอ้โห ร้องน่ากลัวมากร้องแบบ กรี๊ดร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดังมากเลยนะซึ่งปกติอ่ะคือกลินอ่ะเขาเป็นเด็ก ที่เขาเวลาเขาร้องเขาไม่กรี๊ดอ่ะ แนนก็ไม่รู้นะเด็กผู้ชายเขาอาจจะไม่กรี๊ดเด็กผู้หญิงอาจจะกรี๊ดอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกแนนอ่ะคือไม่กรี๊ด ถ้าเกิดว่าไม่ได้ร้ายแรงจริงๆหรือเจ็บจริงๆอ่ะเขาจะไม่กรี๊ดแต่เนี่ยเขากรี๊ดเว้ยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนั่นก็แบบเปิดไฟในห้องกูเฮ้ยตัวอะไรกัดลูกเปล่าวะก็เปิดผ้าห่มลึกก็ไม่มีระหว่างนั้นนะเขาก็ยังหลับตากรี๊ดกรี๊ดแล้วเขาก็ถีบขาแบบแรงมาก ขอโทษนะคะ ท่าเขาอะคืออย่างเงี้ย แบบถีบเหมือนสู้สู้สู้อย่างเงี้ยนั่นก็แบบมองกับพี่เลี้ยงว่าเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเกินไปแล้วนี่มันอะไรวะนี่มันผิดปกติพอเปิดปกติเปิดไฟปุ๊บเขาก็จะตื่นใช่ป่ะเนี่ยเขาไม่ยอมตื่นไม่ยอมลืมตาเลยเว้ยนั่นก็เลยเอามือแบบไปถลงตาเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ฉีกตาลูกขึ้นมาอย่างงี้ใช่ป่ะ ไฟสว่างนะแต่เขาก็ปิดตาแล้วก็กรี๊ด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 นั่นก็พยายามแบบฉีกตาเขาอย่างเงี้ย 2-3 ครั้งอะจนแบบโอเคเหมือนว่าเขาตื่นแบบตื่นขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยพอเขาเห็นหน้าแนนใช่ป่ะ เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าแบบมามิมามิกลัวกลัวกลัวกอดกอดช่วยช่วยช่วยแบบเหมือนแบบเฮ้ยเราก็ใจไม่ดีเหมือนแบบลูกพยายามแบบให้เราช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแนนก็คิดว่าเฮ้ยฝันร้ายอะไรมันขนาดนี้วะเพราะว่าระหว่างที่สู้กันปลุกให้เขาตื่นอะนะว่าไม่ต่ำกว่า5 นาทีอะแล้วมันเป็นไปได้หรอที่จะแบบปลุกเด็กคนนึงอะใช้เวลาแบบ5 นาทีอะคือเขาร้องกรีดร้องกรีดวนอยู่อย่างนั้นจนแบบพี่เล้งกับนายนี่ก็แบบเหมือนหมดหนทางแล้วก็แบบตอนนั้นคือมันงงมันอื้ออึงไปหมดแล้วแบบเฮ้ยมันอะไรกันแน่วะอะไรเงี้ยคือก็เริ่มมองหน้ากันแบบพอลูกบอกกลัวกลัวช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็เริ่มมองหน้ากันแล้วก็นั้นก็โอเคก็อุ้มลูกคือทำทุกอย่างจนลูกหลับนะพอลูกหลับปุ๊บทีนี้นั้นเอาบทสวดมนต์มาเลยเว้ยคือสวดแบบโอ้ยยาวใหญ่ใส่ไม่ยั้งมากสวดแบบแล้วก็แผ่เมตตาให้แบบทุกสิ่งอย่างแบบ นั้นก็พูดว่าแบบ ถ้าแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอให้แบบอย่ามาทำร้ายอย่ามาแกล้งอย่ามายุ่งกันเนี่ยเพราะแบบ ลูกเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าเดี๋ยวเรา จะทำบุญไปให้อะไรนู่นนี่นั่นก็แบบว่าไปอะไรเงี้ยขอให้ลูกเราฝันดีนะอะไรเงี้ย แล้วก็กลินก็หลับแบบฝันดีราตรีสวัสดิ์หลับยาวไม่ตื่นไม่ อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือปกติอะกลินอะเขาจะเป็นเด็กที่เหมือนเขาติดแม่หน่อยๆนะคือเวลานอนอะต้องแบบชิดๆกันนิดนึงอะไรเงี้ยคือถ้าเขามือคว้าหรือจะกอดหรือจะดึงแล้วไม่โดนตัวแนนอย่างเงี้ยเขาจะเรียกแบบมามิมามิอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเราเอามือไปแบบให้เขาจับหน่อยเอามือไปตบตบตูดนิดนึงเขาก็โอเคจะนอนต่อเหมือนว่าอุ่นใจว่าแม่ยังอยู่นะแบบไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ย ก็โอเคคืนนั้นก็ผ่านไป ตื่นเช้ามาปุ๊บกลินตื่นคนแรกกลินเขาจะเป็นคนที่ตื่นเช้าที่สุดทุกวันแล้วเขาก็จะปลุกทุกคนใช่ปะ ปกติเขาก็จะขึ้นมามามีป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยน้ำน้ำน้ำแบบตื่นปุ๊บเขาจะขอกินน้ำเขาก็เรียกหาน้ำแต่วันนี้ไม่ใช่เขาตื่นขึ้นมา มามี่มามี่ปลุกเหมือนดึงดึงดึงไหล่แนนเขานอนฝั่งนี้ใช่ไหมดึงดึง พอแนนหันไปเขาก็ มามี่มามี่กลัวกลัว ผีหลอก พูดว่าผีหลอกชัดมากคือแนนแบบ เฮ้ยลูกพูดผีหลอกตอนนั้นน่ะคือแบบมัน อื้ออึงมันเหมือนแบบขนหัวลุกมันพูดไม่ถูกความรู้สึกมันแบบเพราะว่าปกติอะคือบ้านเราอะจะไม่เคยหลอกผีลูกเลยจะไม่พูดแบบเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยนี่มาพูดแล้วลูกได้ยิน <laughs> นั่นแหละเราจะไม่พูดเลยเพราะว่าคือตอนเด็กๆเราโดนหลอกอย่างนี้มาใช่ไหมแล้วเราก็กลัวมาจนถึงโตจนมาแก่แล้วว่าถึงจะเริ่มไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นแบบนั้นใช่ป่ะเราจะไม่พูดแบบเรื่องอะไรอย่างนี้เลยเว้ยคือไม่สอนเลยอะ นั่นก็เลยแบบว่า แม่งอะไรวะพี่เล้งอะก็เริ่มแบบเขาไม่พูดอะไรอะแต่เรารู้แหละเขาเริ่มคิดอะไรเขาก็เริ่มหัวเสียละคราวนี้พอลงกันมาข้างล่างปุ๊บพี่เล้งนางก็ไปเปิดร้านแล้วนางก็เดินออกไปนอกบ้านเลยเว้ยแล้วนางก็มาแบบงุนงานงุนงานอยู่กับดงกุหลาบแนนข้างนอกตรงเนี้ยเดินวนไปวนมาวนไปวนมาแต่นางก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เตรียมอาหารเช้าให้ลูกไงแล้วนางก็กลับเข้ามาว่า เธอโทรไปหาม้าดิ นางก็ถามว่ามีอะไรอ่ะเช้าอยู่เลยให้ม้านอนพักผ่อนก่อนยังไม่ตื่นหรอกมั้งอะไรเงี้ย โทรไปถามม้าซิว่ามาเอาธูปที่ปักไหว้ยายพาเอาไปปักไว้ตรงไหน นางก็แบบ เฮ้ยขนลุกคือเราก็ไม่ได้เราก็คิดไม่ถึงเลยใช่ไหม นี่ก็โอเคโอเคอีกสักชั่วโมงจะโทรไปหาม้าให้ ก็โทรไปหาม้า แล้วม้าก็เป็นคนที่ชอบเปิด speakerphone เขาไม่ชอบเอาหูประกบเขาบอกมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยคุยนานๆเดี๋ยวอันตรายรังสีจะเข้าสมองอะไรเขาก็ชอบเปิด speakerphone ตลอดเวลา ก็คุยกันนะก็บอกว่าม้า พี่เล้งฝากถามว่าม้าเอาธูปที่ไหว้ส่งยายพาวันเผาอะไปปักไว้ตรงไหนพี่เล้งหาไม่เจอจะเอาออกอะไรอย่างเงี้ย ม้าก็ถามทำไมอะมีอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนกะลีเนี่ยเป็นงี้งี้งี้นะร้องเยอะมากเลยกลัวแล้วก็ตื่นเช้ามาพูดเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คราวนี้ป๊าแกก็อยู่ในบ้านด้วยแล้วแกก็ได้ยิน คราวนี้ก็กลายเป็นว่าป๊าก็โกรธมากแบบโกรธม้าก็แบบว่าม้าแบบเสียงดังเลยอะเหมือนไฟกันเลยเหมือนทะเลาะกันเลยป๊ากับม้า แบบป๊าแกก็พูดว่าแบบคือแกเป็นคนที่รักลูกหลานมากนะแกก็พูดประมาณว่าเนี่ยคุณน่ะทำอะไรเห็นไหมไม่คิดดูซิลูกหลานเดือดร้อนกันไปหมดเนี่ยหลานไม่ได้นอนเนี่ยมันเสียสุขภาพไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มาร์คบอกมันไม่ใช่มันไม่ใช่เดี๋ยวสิใจเย็นๆอะไรเงี้ยคือ ใจแนนอะ กับม้าคือแอบคิดแบบค้านเหมือนกันว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่คุณยายคนที่เสียไปเพราะว่าคุณยายคนนี้คือเขาสนิทกับที่บ้านแนนอะค่อนข้างมากอะแล้วคือเขาก็เห็นแนนมาตั้งแต่เด็กๆแนนก็เห็นเขามานานมากเป็นสิบสิบปีคือเขาเป็นคนใจดีนะแล้วเขารักเด็ก เขาเป็นคนดีอะแบบสวดมนต์อยู่ในศีลในธรรมกินเจอะไรเงี้ยคือแบบไม่ใช่แน่นางคิดว่าไม่ใช่นะนางคิดว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความสบายใจนางก็จะไปหาก้านธูปก้านนั้นให้เจออะไรเงี้ยมาก็บอกว่ามาก็ปักอยู่ตรงเนี่ยแหละตรงกอกุหลาบกอแรกตรงหน้าบ้านของลูกเนี่ยแหละนางก็โอเคเดินออกไปนางไปหาเองพี่เลี้ยงหาอยู่ตั้งนานอะไม่เจออะนางไปถึงแบบเห็นปุ๊บดึงขึ้นมาโอ้เจอเลยนางก็อ่ะหักแล้วก็เอาไปทิ้ง แล้วทีนี้ระหว่างนั้นนะป๊าก็ใส่กันมาใหญ่เลยโหทะเลาะกันแรงมากจนนางบอกว่าเฮ้ยพอแล้วแบบอย่าทะเลาะกันหยุดก่อนคือแบบ แค่นี้คือเรื่องมันก็แบบทำให้เราปวดหัวมากพอแล้วอะไรเงี้ยอยากให้มันแบบว่า go so big ไปกันใหญ่กว่านี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คราวนี้ มาเขาก็เงียบไปสักประมาณ10 วิเหมือนเขาใช้ความคิดอะนะนั่นก็แบบแม่งตอนนั้นก็กำลังแบบงงงเบอร์เบอร์เพราะก็นอนไม่พอเพราะลูกร้องเยอะใช่ป่ะว่าแบบก็นั่งแบบสารตะมันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะแล้วมาก็พูดขึ้นมาว่าแนน ยันตะไคร่ลูกเอาไว้ตรงไหน แนนก็แบบ เฮ้ยคิดขึ้นมาได้แบบ เออว่าคือสิ่งใหม่อะที่เราไม่เคยมีในบ้านเนี้ยก็คือยันตะไคร่เว้ย แนนแบบ เฮ้ยมาลูกไว้แบบตรงหลังตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย มาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กนะเขาชอบมาเล่นกับเด็กมาว่าเขาต้องมาเล่นกับกลินมาแกล้งมาหยอกกลินแน่เลยลูกไปย้ายเขานะให้ไปไว้ที่ร้านแล้วก็ให้เขาแบบช่วยค้าขายอะไรอย่างนี้ ก็โอเคถึงบางอ้อก็คุยกันจบไปปุ๊บทีนี้ พี่เล้งก็เข้ามาใช่ปะนั่นก็จะป้อนข้าวกลินแล้วนั่นก็เอา high chair ไปตั้งไว้ตรงตำแหน่งตรงหน้าตู้เย็นอ่ะคือกลินเขาจะนั่งทานข้าวตรงนั้นทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวนั้นจะพาไปดูแล้วพี่เล้งอ่ะก็เปิดร้านเสร็จอะไรเสร็จก็มานั่งด้วยเหมือนมาช่วยเชียร์ลูกอ่ะหยอกให้ลูกกินข้าวจะได้กินเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็มาคุยกันเรื่องเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนใช่ปะพี่เล้งก็พูดขึ้นมาว่าพี่เล้งบอกว่า เมื่อคืนอ่ะที่เธอทักขึ้นมาเรื่องเสียงอ่ะ ฉันได้ยินก่อนเธอนะ แต่ฉันน่ะไม่พูด แล้วเธอก็พูดขึ้นมาเลยว่า ได้ยินเสียงอะไรไหม แล้วแนนก็แบบ แนนไม่ได้ถามพี่เล้งว่าได้ยินเสียงอะไรไหม คือตอนนั้นแนนจำได้เลย feel ตอนนั้นหงุดหงิดแล้วแนนก็หันไปแบบว่าเสียงอะไรอ่ะ แล้วพี่เล้งก็ตอบแนนมาว่าเขาเคาะกำแพงใช่ปะ แต่สิ่งที่พี่เล้งพูดกับแนนอะตอนเช้าก็คือว่าแนนถามพี่เล้งว่าได้ยินเสียงอะไรไหมแล้วพี่เล้งอะก็ตอบแนนว่าสงสัยจะเป็นแบบตัวอะไรบินชนหน้าต่างมั้ง เสียงน่าจะมาจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แนนก็แบบไม่ใช่แนนไม่ได้พูดอย่างนั้นก็คือกลายเป็นว่าแนนกับพี่เล้งก็เถียงกันไม่แนนไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างนั้นแนนไม่ได้ง่วงเขาก็ไม่ได้ง่วงเพราะว่าลูกอะร้องจนเราตื่นเต็มที่แล้วทั้งคู่จนกลายเป็นว่าเราก็แบบเลิ่กลั่กแล้วก็มองหน้ากันว่าเฮ้ย แล้ว เราสองคนคุยกับใครวะ เฮ้ยตอนนั้นคือแม่งแบบ ขนหัวมันลุกแบบวาบขึ้นมาแบบ เฮียแล้วกูคุยกับใครอะพอพี่เลนก็ยืนยันว่าเขาพูดแบบนั้นแล้วแนนก็ยืนยันว่าแนนก็พูดแบบนี้นึกออกไหม ทีนี้พอเราคุยกันเสร็จเรื่องเสียงเหมือนกลินอะ เขาก็พูดขึ้นมาว่า เสียง เสียง แนนก็คิดว่าเขาก็คงแบบพูดตามคำพูดที่เราพูดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะเขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นเด็กที่พูดเก่งอะปากเบาถ้าคำไหนที่เขาพอจะพูดได้เขาจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแนนก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พี่เล้งอะไม่รู้คิดอะไรก็ดันพูดมาว่า เสียงเหรอลูกเสียงอะไรกลินเสียงอะไรเสียงมาจากไหนครับอะไรอย่างเงี้ย พอพูดจบปุ๊บกลินอะจากที่แบบ เหมือนกินข้าวร่าเริงอะ หน้าเขาเจื่อนเลยอะเจื่อนแบบ เห็นชัดเลยคือหน้าแบบแล้วก็ตัวแข็งเงี้ยแล้วก็มองจานข้าว แล้วพี่เล้งก็ถามเสียงอะไรอุ้ยขนลุกค่ะอุ้ยขนหัวตัวเองลุกว่ะอุ้ยกระไหนกลางวันเนี่ย ว่าเสียงมาจากไหนลูกกระลิงก็น่าเจออย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ทำตัวแข็งๆแล้วแบบ แล้วก็ค่อยๆชี้อย่างเงี้ย ทางที่ก้มหน้านะชี้อย่างเงี้ยแล้วก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย แล้วคือตำแหน่งที่เขาชี้อ่ะแม่งคือหลังตู้เย็นเว้ยคือตำแหน่งที่แนนยังวางยันตะไคร่ไว้ตรงนั้นน่ะ แนนกับพี่เล้งอ่ะคือหันหน้ามองกันแล้วแบบ พี่เล้งพูดกันมาเลยว่าเฮ้ยขนลุกเพราะตอนนั้นน่ะที่แนนคุยโทรศัพท์กับม้าว่าม้าพูดเรื่องยันอ่ะคือพี่เล้งได้ยินแล้วพี่เล้งก็รู้แล้วว่า ยันอ่ะมันอยู่หลังตู้เย็นนึกออกปะ แล้วกลายเป็นแบบเหมือนลูก confirm ว่าเสียงมันมาจากตรงนี้เฮ้ยตอนนั้นคือทุกอย่างแม่งแบบอุ๊ยขนหัวลุกมาก อุ๊ยตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่แล้วกลินอ่ะก็แบบไม่กล้ามองขึ้นไปเลยก็แบบนั่งนิ่งแล้วก็แบบไม่ตักข้าวกินอีกเลยนะเราก็เลยแบบโอเคพาลูกย้ายไปตรงอื่นอะไรเงี้ยแต่แนนอ่ะก็ยังแบบ ก็ไม่ได้เชื่อ 100% ก็คือยังคลางแคลงใจอยู่นึกออกปะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะแนนน่ะเคยได้ตะไคร่มาแล้วองค์นึงก็ไหว้อยู่เป็นปีนะแต่นั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือเฉยๆจนนั้นให้เพื่อนไปแต่เพื่อนนั้นเอาไปไหว้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยก็โอเคนะดีอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ว่ายันอันเนี้ยที่แนนได้มา คือเป็นป้าที่เป็นพี่สาวของแม่ที่เขามาด้วยในทริปเนี้ยคือเขาตั้งใจเอามาให้แนนโดยที่เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาเอามาด้วย เหมือนเขาเห็นว่าแนนกับพี่เล้งค้าขายอะไรก็อยากให้แบบขายดีอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่า ฝั่งแม่แนนนะคือเป็นคนนครก็คือยันตะไคร่เนี่ยก็คือของแท้แน่นอนแบบ 100% ป้าแนนเขาก็ไปได้มาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะได้มาจากวัดเลยมั้งแนนก็ไม่ค่อยแน่ใจนะไม่ได้ถามรายละเอียดมากเพราะตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้อินอะไรอย่างเงี้ย แล้ว คราวนี้มาก็บอกว่าให้ย้ายย้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแนนก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวกูขอแบบ อีกสักเตือวะแบบอยากรู้ว่าเอาให้มันขาดกันไปเลยแบบพิสูจน์ดูอะไรเงี้ย วันนั้นพอลูกกินข้าวเสร็จปุ๊บให้กินนมอ่ะเขาก็ง่วงนอนเขาก็นอนหลับไปใช่ป่ะแนนก็เอาบทสวดมนต์เลยมาสวดสวดยาวเลยนะแล้วก็แบบ เอายันเขาอะมาวางข้างหน้าแนนเลยแล้วแนนก็สวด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 ใช่ป่ะแล้วก็แผ่เมตตาทั้งหมดให้เขาเลยแล้วแนนก็บอกว่า ถ้าเกิดว่า เป็นตะไคร่จริงๆอะนะที่มาเล่นกับกลินแบบมาหยอกมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้คืนเนี้ยอย่ามาแกล้งนะเพราะว่าน้องกลัวคืออย่ามาให้เห็นขอให้แบบปกป้องคุ้มครองน้องให้หลับฝันดีหลับสบายตลอดคืนนะแล้วแบบแนนจะเชื่อว่าแบบตะไคร่อะมีจริงแล้วเดี๋ยวเช้าขึ้นมาวันถัดไปอะมันเป็นวันพระใหญ่พอดีแนนจะไปทำสังฆทานให้แบบทำบุญให้แบบชุดใหญ่เลยสวดมนต์ให้อะไรอย่างงี้ใช่ปะไหว้เสร็จแนนก็เอาเขาไปวางที่หลังตู้เย็นเหมือนเดิมก็คือยังให้เขาอยู่ในบ้านเราเหมือนเดิมเพราะเราอยากรู้ไงอยากพิสูจน์ใช่ปะ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะ กลินน่ะ หลับแบบ deep sleep มากเลยอะแบบไม่อึดอิดฟุดฟิตไม่เรียกมามีไม่อะไรคือหลับแบบยาวแล้วก็ตื่นเช้ามาแบบสดใส happy แบบว่าชวนคุยชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ย นั่นกับพี่เล้งก็แบบว่าเฮ้ย น่าจะใช่แล้วว่ะอะไรเงี้ยก็เลยไปทำบุญก็ไปทำสังฆทานอะไรให้เขาไป เรียบร้อย ก็ไม่ได้คิดอะไรพอคืนนั้นมาอีกพี่เล้งก็บอกว่าอย่าลืมบอกตาไข่ด้วยนะว่าอย่ามาแกล้งลูกอะไรเงี้ยนางโอเคนางก็บอกเขาเรียบร้อยวันนั้นกลินก็นอนหลับสบายอีกวันนึงเนี่ย แนนตั้งใจกันว่า จะมาทำปิ้งย่างซีฟู้ดที่บ้านก็เลยโทรไปชวนพี่มิกพี่ฝ้ายเป็นเพื่อนสนิทพี่เล้งนะว่าแบบวันนี้เนี่ยจะทำปิ้งย่างนะแบบมากินด้วยกันนะอะไรเงี้ยโอเคเขาก็มาพอเขามาถึงปุ๊บพี่ฝ้ายก็ถามแนนก่อนเลยว่าแนนถูกหวยไหมแนนก็บอกว่าไม่ถูกทำไมอ่ะแนนไม่ได้ซื้อเขาบอกเอ้าไม่ได้เปิดไลน์ดูเหรอในไลน์กรุ๊ปพี่ส่งไปให้ว่า งวดนี้ให้รูดหนึ่งรูดหนึ่งมาแน่อะไรอย่างเงี้ยเขาถูกกันเว้ยแนนก็ถามว่า เอ้าเลขอะไรหรอพี่ฝ้ายที่ออกอ่ะเขาบอกว่า15ไง แนนก็15หรอแนนไม่ได้ซื้ออ่ะแล้วแนนก็คิด เฮ้ย15บ้านเลขที่เรานี่หว่า คือบ้านเลขที่แนนอ่ะ415แนนนี่แบบเฮียโหตอนนั้นอะคือตอนที่นั่งปิ้งกันอยู่ข้างนอกอะหนาวมากประมาณแบบ14องศา แนนนี่แบบ รู้สึกแบบมันวาบมันเหมือนร้อนวาบขึ้นมาแต่ว่าขนหัวมันลุกแบบฟูบขึ้นมาเลยนะก็แบบ เฮ้ยพี่ฝ้ายบ้านเลขที่แนนอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝ้ายก็บอกว่า เนี่ยทำไมไม่ซื้อเนี่ยรู้ไหมว่าเวลาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีของอะไรใหม่ๆที่เข้าบ้านเราอ่ะต้องซื้อนะพี่ฝ้ายเขาก็รู้เรื่องยันตะไคร่เพราะว่าวันที่กลินร้องหนักๆอ่ะ พอดีแนนอะเอากลินไปนั่งเล่นที่บ้านเขามาแป๊บนึงก็เล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาบอกเขายังพูดเลยว่าแบบโอ้พี่ว่าน่าจะมีจริงนะเนี่ยก็มาแบบมาหยอกแสลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดประมาณนี้คือพี่มิกพี่ฝ้ายอ่ะเขาเป็นสายมูอยู่แล้วเขาบอกที่บ้านเขาก็มีนะแต่เขาก็ไม่ได้เคยเห็นหรือเจออะไรขนาดนี้แต่อันนี้อาจจะเป็นเด็กเขาอาจจะชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอ้เสียดายเนอะเขามาให้โชคแล้วนะแนนก็แบบโอ้แนนก็ไม่รู้คือแนนก็ไม่ใช่คนเล่นอ่ะก็แบบคิดไม่ถึงอ่ะคิดไม่ถึงแบบไม่ได้คิดจะซื้อเลยหรืออะไรเงี้ยเพราะเราก็แบบมัวแต่โฟกัสว่าลูกเราแบบจะกินอิ่มนอนหลับไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องมันก็ทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือแบบ เหมือนก็มาเล่าให้ฟังอะนะก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อไงคือแนนก็จากเป็นคนที่แบบไม่ได้เชื่อไม่ได้อินอะไรอย่างเงี้ยถามว่าตอนนี้เชื่อไหมก็คือเชื่อแต่ถามว่ายัง 100% ไหมคือมันก็ยังมีแบบเก๊กๆกังๆติดๆอยู่ในใจอีกสักแบบ 10-20% เพราะว่าแบบ คือเราเป็นคนแบบ ไม่ได้เชื่อมาตั้งแต่แรกไงแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบถ้าช่วงไหนที่เราแบบไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้กล่าวถึงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยกลินก็จะมีแบบ มีอาการแบบนี่นะขึ้นมาร้องบ้างแบบนิดๆหน่อยๆคือแนนจะพยายามสวดมนต์ให้เขาทุกวันพระหรือวันโกนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือบางทีสวดทุกวันก็ไม่ไหวเนอะเลี้ยงลูกคนเดียวมันเหนื่อยอะง่วงอะไรเงี้ย อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยวันพระใช่ไหมแนนก็สวดให้เขาแบบชุดใหญ่เลย ก็คือกลินก็หลับสบายฝันดีตื่นอีกทีเช้าเลยอะไรเงี้ย ก็เรื่องทั้งหมดมันก็ประมาณนี้นะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ให้ดูสภาพเด็กหลับ นั่งฟังแม่เมาจนหลับ แล้วกำโพยกระดาษแม่ไว้ด้วยในมือ โอ้เดี๋ยวจะพาแวบไปดูตรงที่นั่งนี่ไง ยังไม่ได้เก็บเก้าอี้กลินเลยเมื่อเช้านี้กลินทานข้าวเสร็จนะยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยก็คือกลินเขานั่งตรงนี้ใช่ไหมนั่นนั่งตรงนี้พี่เล้งนั่งตรงนี้ เนี่ยแล้วยันตะไคร่ เนี่ยนันวางไว้ตรงนี้อ่ะ ก็คือตำแหน่ง ก็คืออย่างนี้ แล้วกลินอ่ะ เขาก็ชี้ขึ้นไปอย่างนี้ ชี้แบบ slow slow ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ค้างอยู่อย่างเงี้ย ขนลุก ถ้าเกิดว่าชอบเรื่องราวคลิป หรือว่าชอบการเลี้ยงลูกแบบสไตล์ครอบครัวเรา หรือว่าเอ็นดูน้องกลินเงี้ยก็แบบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมันจะมีเรื่องอะไรแบบเนี้ย เยอะเลยแหละ เรื่องสนุกสนุกเรื่องแปลกๆกิจกรรมอาหารหรืออะไรที่แบบ ไลฟ์สไตล์มันต่างกับคนเมืองนะ แล้วเดี๋ยวนันจะหาเรื่องอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้กันนะกลินหลับแล้วด้วยเดี๋ยวจะเอากลินไปนอน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะทำบ้านต้นไม้ให้น้องกลินกันตรงนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ